สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี ต้นไม้ 2-3 ตัวมาเสนอนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ อันนี้จะเป็นโตเกียวสโนนะคะโตเกียวสโนนะคะ นี่นะ โตเกียวสโนเป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นไม้เลื้อยเนาะ กระถาง 5 นิ้วนะคะ กระถาง 5 นิ้ว กระถางละ 250 ค่าส่ง 70 บาทจ้า กระถางละ 250 ค่าส่ง 70 นะคะ อันนี้โตเกียวสโนนะคะ อันนี้จะเป็นเศรษฐีเงินหนานะจ๊ะ เศรษฐีเงินหนา อันนี้กระถาง 8 นิ้วนะคะ กระถาง 8 นิ้ว กระถางละ 150 ค่ะ 150 ค่าจัดส่ง 80 บาทนะคะ ส่งทั้งกระถางนะคะ ค่าส่ง 80 นะคะ นี่เศรษฐีเงินหนา เป็นไม้มงคลนะ ตามชื่อเลยค่ะ เศรษฐีเงินหนา ใครอยากมีเงินเยอะๆ ก็จัดไปปลูกหน้าบ้านเลย ชื่อมงคลแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมงคลก็จะตามมานะคะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์นี่เนาะ จะเด่นเรื่องการค้า การเจรจาการพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต้องเจรจา ต้องพูด ต้องคุยก็ปลูกเสน่ห์จันทร์ค่ะ นี่นะ กระถางละ 100 ค่าจัดส่งแบบห่อตุ้มนะคะ 70 บาทจ้า ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นออมชมพูนะคะ ออมชมพูนะคะ อย่างนี้เนาะ ออมชมพูนะคะ ไปทั้งกระถางทรงเบลล่าอย่างนี้ ชุดละ 350 ค่ะ 350 บาทนะคะ อย่างนี้นะ สวยๆเลยเนาะ กระถางเดียวเอาอยู่เลย ชุดละ 350 ค่าส่ง 70 นะคะ ค่าส่ง 70 นะคะ ต่อไป อันนี้เป็นแก้วกระสารพัดนึกนะคะ แก้วสารพัดนึก มาพร้อมกระถางอะคริลิก แล้วก็แบบรดน้ำได้ในตัวนะคะ แค่เติมน้ำลงไป อย่างนี้เลย อันนี้กระถางละ 250 ค่าส่ง 70 นะคะ กระถางละ 250 ค่าส่ง 70 นะคะ จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามกันหน่อยนะคะ ฝากติดตามนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ